สวัสดีเอฟซีแฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากเกี่ยวกับสูตรคำนวณของอาจารย์ล่างนะคะ ก่อนสิไปเว้าถึงอาจารย์ล่างนี่ นนทิยาก็สิเว้าถึงน้าวีก่อนนะคะ น้าวีที่มื้อพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 6 คือมื้ออื่นนี่นะคะ เป็นวันที่ 6 น้าวีจะทำพิธีเลี้ยงปู่ที่ให้โชคให้ลาภนะคะ เพื่อผู้ใดเอฟซีบ้านใกล้เรือนเคียงอยากมานะคะ นนทิยาก็สิขอบอกบ้านนะคะ เป็นบ้านหนองแวงม่วงนะคะ ตำบลขุโดน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ผู้ใดอยากมาทำบุญกับน้าวี อยากมามีส่วนร่วมนะคะ เพิ่นก็จะมีขนมจีนน้ำยาเลี้ยงอยู่นะคะ บ้านหนองแวงม่วง ตำบลขุโดน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ บ้านน้าวีนะคะ บ้านเลขที่ 23 บ้านเลขที่ 23 หมู่ 3 นะคะ บ้านเลขที่ 23 หมู่ 3 บ้านหนองแวงม่วง ตำบลขุโดน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับผู้ใดอยากมาทำบุญกับน้าวีมื้ออื่นนี่เด้อค่ะเด้อ อยากมาเห็นโตเป็นๆ นะคะ อยากมาถาม มาทำบุญนำ อยากมีส่วนร่วม น้าวีเพิ่นก็เรียนเชิญนะคะเด้อ มื้ออื่นนี่เป็นวันที่ 6 นะคะ อยู่บ้านน้าวีนะคะ ผู้ใดอยากทำบุญกันเนี่ยค่ะ หมายเลขบัญชีน้าวีนะคะ ธนาคารออมสิน 020 350 988 505 นะคะ ธนาคารออมสิน นายชัยทวี สภาสุขนะคะ สวาสุขนะคะ เพิ่นก็ขอเรียนเชิญนะคะ แอดมินก็เว้าผ่านคลิปนี่เด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดอยากมาทำบุญกับน้าวีนะคะ อยากมาสัมผัสโตเป็นๆ อยากมาเล่นนำเพิ่น อยากมาเห็นบ้านเห็นเรือนเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เรียนเชิญ มื้ออื่นบ่ได้ขายของนะคะ หยุดหมดมื้อนะคะ มื้อนี้ก็ไปคุยกันอยู่ เพิ่นก็หยุดครึ่งมื้อ ทำขายของครึ่งมื้อ ก็จะมาจัดสถานที่ จัดโต๊ะจัดหยังไว้ถ้าต้อนรับเอฟซีผู้ใดอยากมามีส่วนร่วมนำกันนะคะ สายบุญ พ่อแม่พี่น้องสายบุญบ้านใกล้เรือนเคียงก็ขอเชิญนะคะเด้อ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เฮ็ดน้ำยาขนมจีนเลี้ยงอยู่นะคะ ก็มาทำพิธีเลี้ยงปู่นำกันนะคะ ผู้ใดอยากมีส่วนร่วมนะคะ นนทิยาก็สิไปเว้าถึงเลขอาจารย์ล่างนะคะ สำหรับผู้ใดเป็นคำถามของน้าตุ๊กนะคะ น้าตุ๊กก็สิตามให้มื้ออื่นนะคะ วันที่ 6 ตอนบ่ายอาจสิไปตามเลขน้าตุ๊กให้ สำหรับผู้ใดคำถามของเลขบ้านปู่พญานาคนะคะ ที่เพิ่นบอกว่าบ่เห็นนะคะ ที่ว่าเลขเข้าทั้งบนทั้งล่างบ้านปู่พญานาค นนทิยาลงไปเป็นคลิปบ้านปู่พญานาคทำพิธี คุณอ้ำทำพิธีนอกสถานที่ เป็นคลิปนั่นนะคะ ทำพิธีนอกสถานที่บ้านปู่พญานาคนะคะ ลงไปเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ตอนเย็นๆ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ บ้านปู่พญานาค เพิ่นคอมเมนต์มาว่าคือบ่เห็นนะคะ คลิปว่าบ้านปู่พญานาคเลขเข้าบนเข้าล่างคือบ่เห็น นนทิยาลงไปเมื่อวันที่ 30 30 กันยาที่ผ่านมานี่นะคะ บ้านปู่พญานาคเป็นชื่อคลิปว่าบ้านปู่พญานาค คุณอ้ำทำวิธีนอกสถานที่นะคะ คือคลิปนั่นปู่มาย้ำให้คือคลิปนั่นนะคะ มีเลข 683 511 513 กับ 517 นะคะ กับเขาทั้งบนทั้งล่างคือคลิปนั่นนะคะเด้อเข้าไปย้อนหลังเบิ่งได้เลยค่ะ ว่าเลขปู่พญานาคเขาตรงบ่นนทิยาเว้าจริงบ่นะคะบ่แม่นว่าเลขออกเลยจังมาเว้าบ่แม่นเด้อค่ะนนทิยาลงไปวันที่ 30 ตอนเย็นๆนะคะ ไปย้อนหลังเบิ่งได้เลยค่ะสำหรับนาตุกก็สิตามให้พรุ่งนี้ตอนบ่ายนะคะ แต่ว่าตอนเช้าจะทำวิธีอยู่บ้านนาวีนะคะเนี่ยค่ะสำหรับผู้ใดอยากมาทำบุญกับนาวีอยากมาร่วมในงานวิธีหนึ่งนะคะ อยากมาเห็นโตเป็นๆสัมผัสเป็นๆนะคะก็บ่รู้ว่ามื้ออื่นนี่ปู่สิให้โชคลาภเฮาบ่ก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะและนนทิยาก็จะไปพาไปเบิ่งเลขอาจารย์ล่างแล้วนะคะ ไปนำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเลขอาจารย์ล่างนะคะ อาจารย์ล่างก็เข้าอยู่ประจำนะคะเพิ่งจะมาหลุดงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าจะหลุดงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะหลุดสองงวดแล้วนะคะงวดที่ผ่านมาก็บ่เข้าแต่ว่างวดนี้อาจารย์เพิ่นก็มั่นใจว่าบ่ได้กลับเด้อค่ะเด้องวดวันที่ 16 ตุลา2564 อาจารย์ล่างให้เลขวิ่งเลขเด่นสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกาย อาจารย์ให้วิ่งเลข 7 กับเลข 8 เน้นเลข 8เด้อค่ะเด้อ7กับ 8นี่อาจารย์บอกว่าฟันธงเลยให้อยู่ท้ายนะคะอยู่ท้ายปลอบนล่างนะคะให้อยู่ท้ายแต่ว่าบ่ได้กลับนะคะ อาจารย์จับคู่ให้ก็จะมี 68 08 28 97 27 67 นะคะ ตัวกันก็จะมี 98 กับ 9 เอาคือเลขซ้ำกันเนาะนี่เนาะอ๋อ 07 นะคะ 07 27 67 ตัวกันก็จะมี 98 กับ 97 นะคะ บนล่างไม่ต้องกลับนะคะ อาจารย์เพิ่นก็โทรมาย้ำว่าบ่ต้องกลับนะคะเด้อนะคะก็สิเว้าไปพักๆแล้วก็ซูมตัวเลขนะคะแล้วก็สิถ่ายเห็นนาวีไปนำนะคะ อยากมาทำบุญกับนาวีอยากมาสัมผัสตัวเป็นๆนะคะ แม่บ้านเพิ่นหรือแม่ยายเพิ่นก็ใจดีดีค่ะ ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะคะ บ้านใกล้เรียนเที่ยงที่มาได้นะคะ สามารถมาได้ ที่มาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังก็คอยติดตามทางช่องเฮานะคะนาวีฝันตอนใดเฮาก็สิปล่อยลงเป็นคลิปให้เห็นทุกๆคนเลยนะคะ เพิ่นว่างวดนี้สิขอปู่ให้สามโตสิบอกเบิดเลยบ่มีการกักนะคะ สิบอกหมดเลยปู่ว่าตัวใดก็สิบอกหมดทุกโตบ่มีการกักทั้งสิ้นนะคะ นะคะ ผู้ใดอยากมาทำบุญกับเพิ่นหรือว่าอยากมามีส่วนร่วมก็มานะคะเด้อ นนทิยาก็สิถ่ายให้เห็นเลขอาจารย์ล่างแล้วก็สิถ่ายให้เห็นภาพน้าวีไปเป็นพักๆนะคะ เพิ่นเป็นคนจริงจังแล้วก็จริงใจนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นเสียสละให้ FC ซื้อก็คือบ่ซื้ออีหลีนะคะ เพิ่นย้านเลขเคลื่อนย้านเลขบ่ออก เพิ่นก็บ่ซื้อนะคะ เพิ่นว่าถ้าเพิ่นซื้อแล้วย้านเลขเคลื่อน เพิ่นก็ตัดสินใจคือบ่ซื้อจักบาทเลยให้ FC ซื้อให้ถืกให้มีโชคมีลาภเพื่อจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะงวดนี้เพิ่นว่าสิขอปู่ให้3ตัวเป็นๆเลยนะคะ3ตัวตรงๆเฮาก็มาคอยติดตามนำกันนะคะแต่นนทิยาก็สิถ่ายให้เห็นเลขอาจารย์ล่างนะคะ อาจารย์ล่างงวดวันที่ 16 ตุลา 2564 เลขวิ่งเลขเด่นสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายอาจารย์เพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 8 นะคะ เน้นเลข 8 เพิ่นบอกว่าเลข 7 กับเลข 8 นี่ค่ะเอาไว้ท้ายนะคะบ่ต้องกลับเลยนะคะเพิ่นย้ำแบบนั้นนนทิยาก็เว้าตามอาจารย์เด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่านนทิยาจะเว้าเองนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ก็จะมี 68 08 28 07 27 67ตัวเน้นก็จะมี 68 กับ 27 นะคะปลอบนล่างนะคะไม่ต้องกลับ แล้วก็โตกันก็จะมี 98 กับ 97 นะคะสำหรับอาจารย์ล่างนะคะนนทิยาสิซูมเป็นภาพสูงๆเพื่อว่าจะแคปหน้าจอไว้จดไว้ไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ชอบก็คอยจัดคอยลงทุนเด้อค่ะเด้อบ่ชอบก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนนทิยานี่เป็นแค่สื่อเป็นแค่สื่อนำเสนอ ตัวเลขมันก็เข้าได้หลุดได้นะคะเนาะ นะคะ เพราะว่าสูตรก็คือสูตรนะคะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ ก็สิถ่ายเห็นน้าวีอีกนะคะ น้าวีก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใดอยากมีส่วนร่วมมาทำบุญนำกันนะคะ อยากมาเห็นมาสัมผัสมาคุยกับน้าวีนะคะ ว่าสิ่งที่น้าวีเว้าเนี่ยเป็นออกจากใจจริงทั้งสิ้นนะคะ บ่มีเสแสร้งบ่มีหยังนะคะเว้าออกจากใจจริงให้ก็คือให้นะคะ นนทิยาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอเป็นแค่คนกลางก็เว้าแทน FC บางคำก็เว้าบ่ได้หลายกว่านี้นะคะก็อยากให้มาเว้ากับเพิ่นด้วยตัวเองนะคะ ว่าอยากให้ปู่ ให้แบบใดอยากเอา2โตหรือ3โตก็มาสัมผัสมาคุยกันเองนะคะเด้อคือมื้ออื่นนี่แหละค่ะวันที่6เพิ่น บ่ขายของเลยนะคะบ่ได้ขายของเฮ็ดเพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหมดนะคะแล้วก็ไหว้ปู่ ผู้ใดอยากคุยอยากสัมผัสก็มาเองเลยค่ะ นะคะนนทิยากับสิไทยเห็น เลขอาจารย์ล่างอีกนะคะ อาจารย์ล่างงวดวันที่ 16 ตุลา2564 นะคะ อาจารย์ล่างให้เลขวิ่งเลขเด่น ให้วิ่ง หรือผู้ใดมักวิ่งมักแลนเลขออกกำลังกายก็คือเลข 7 กับเลข 8 เน้นเลข 8 เพิ่นบอกว่า 8 อยู่ท้ายนะคะ จับคู่ให้ก็จะมี 68 08 28 07 27 67 นะคะ ตัวเน้นก็จะมี 68 กับ 27 นะคะ ตัวกันก็จะมี 98 กับ 97 นะคะ บนล่างไม่ต้องกลับนะคะ อาจารย์บอกว่าเป็นท้ายนะคะ7อยู่ท้ายหรือ8อยู่ท้ายสำหรับผู้ใดมักรูดก็รูดได้แล้วค่ะเด้อเพิ่นว่าบ่ต้องกลับ แต่ว่าเป็นบนล่างแค่นั้นนะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็ว่ามั่นใจน่าจะอยู่ล่าง แต่ว่าเขาก็ฟังหูไว้หูนะคะ จดไว้ไว้ถ้าเปรียบเทียบกันหลายๆสำนักนะคะ สูตรคำนวณก็มีการผิดพลาดได้เด้อค่ะเด้อนะคะเลขอาจารย์ล่าง เขาเอาไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ